ครับ หยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel ก็เป็นประจำทุกวันแต่เช้าหรือเปล่าอีกเรื่องนึง <laughs> โอ้โหเมื่อวานนี้ ยอดติบ Channel นี่ตรงรอบตรงร่องตรงรอย3ตัวเป๊ะเลยนะสุดยอดจริงนะ Executive Channel เนี่ยท่านใดที่เป็นสมาชิกอยู่ท่านใดที่เข้าไปติดตามดูนี่รู้ผลเลยรู้ทันทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านอย่าชะล่าใจก็สามารถที่เข้าไปติดตามได้โดยการสนับสนุนช่องรายการนะผ่านธนาคารออมสิน 020 080 352246 พุทธิพงศ์อินทหารแล้วก็แจ้งไปที่ไลน์นะ ไลน์ก็ add เป็น ID ไลน์นะบ้านหมอดู198แล้วก็ส่งอีเมลท่านไปทางไลน์นั้นท่านจะได้เข้าไปติดตามทางช่อง Executive Channel นะเพราะเป็นช่องส่วนตัวนะครับเป็นช่องส่วนตัวสุดๆลับสุดเฉพาะท่านเลย <laughs> นะครับครับก็ถือว่าสุดยอดนะวิชาเราถือว่าสุดยอดอยู่แล้วนะครับนี่คือช่อง AHi Channel คือลักนะเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจรงโชคเบญจรงคธาตุมาพูดคุยกับคุณฟังเป็นประจำมาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นมันเห็นความสำเร็จ2ดาวเห็นเป็นสถิติกันเลยตามนี้ว่าไปตามนั้นนะครับอ้าว วันนี้ก็ถือว่าพูดเยอะนิดหน่อยนะครับว่าไปตามนั้นนะแต่ของเราก็มีในช่วงสาระโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จรงโชคเบญจรงคราชอยู่ในช่วงของตำนานเทพปรนำปกรณ์นะอยู่ในช่วงที่ท่านทำให้ท่านได้ศึกษาเรียนรู้อย่างลึกซึ้งอย่างแท้จริงในเรื่องของดวงดาวและก็ในเรื่องของ เทพที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขต่างๆเนี่ยท่านจะได้ศึกษาเรียนรู้อย่างจริงๆก็มีสาระตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่งนะท่านจะได้เข้าใจแนวทางวิถีชีวิตของเขาเมื่อวานนี้ก็มาเต็มๆนะปู่กับหลานมาเต็มนะแล้วก็เอาอโพไดมาด้วยนะถือว่าพกอโพไดมาด้วยสาวงามแห่งจักรวาลเนี่ยมาด้วยนะครับไม่ใช่ธรรมดานะเมื่อวานนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะเพราะฉะนั้นการศึกษาเรียนรู้อะไรแล้วแต่ถ้าเราศึกษาลึกซึ้งอย่างแท้จริงนะไม่ใช่เรียนเรื่องตัวเลขอย่างเดียวเราให้รู้ว่าตัวเลขมีจิตวิญญาณตัวเลขมีการรับรู้ตัวเลขมีพลังอะไรที่อยู่ในตัวเขาเองถ้าเราเข้าใจเขาเราเคารพเราศึกษาด้วยความเคารพเราศึกษาด้วยความจริงใจเขาเขาจะให้คุณเราอย่างแท้จริงครับถ้าเราเชื่อในแนวนี้นะเชื่อในพลังตรงนี้ทุกอย่างมีพลังหมดครับทุกอย่างมีพลังหมด ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองใครเองและมันมีพลังหมดแหละอยู่ในสิ่งที่มีอยู่ในโลกนี้มีพลังหมดแต่เราจะเข้าใจเขาหรือเปล่านำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไรแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นของเราก็เน้นศึกษาเรียนรู้ให้ท่านได้ศึกษาเข้าใจแล้วก็มีแนวทางในการที่จะเชื่อมั่นในแนวทางไม่เก้กังลังเลสงสัยตัดสินใจทันทีไม่เร็วคิดพูดดีต่อกันอย่างมั่นคงดีความรู้เยี่ยมวิธีมีสำคัญแบ่งปันความคิดนะแล้วก็ฟังคิดติดตามพยายามทำความเข้าใจแล้วก็ไปถึงที่สุดแล้วท่านจะประสบความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นไปถึงที่สุดก็วันที่16พฤศจิกายนนี้ไปจิบกาแฟแชร์ความรวยกันนะครับเพราะฉะนั้นก็สมัครมาเลยแล้วนะแล้วอีก2ท่านนะ อีก2ท่านอีก2ท่านนะครับถ้าพี่นงมาก็เลยอีกท่านเดียวนะพี่นงไม่รู้จะกลับทันหรือเปล่านะถ้าพี่นงกลับทันก็เหลืออีกท่านเดียวเพราะฉะนั้นก็เอาไว้2ท่านละกันก็เกินได้13ท่านเกินได้13ท่านนะก็เหลืออีก2ท่านรีบๆนะครับท่านจะอยากจะหยิบล้านกับเราอยากจะไปว่า4ตัวมันแตกยังไงอะไรมันแตกยังไงนี่นะครับโอ้สุดยอดมากๆนะท่านต้องไปนะครับท่านต้องไปจริงๆนะงานนี้ไม่ไปไม่ได้เลย16พฤศจิกายน นะไปจิบกาแฟแชร์ความรวยวันเสาร์นะครับแล้วก็ไปจิบกาแฟกันตรงนั้นหยิบล้างกันตรงนั้นเลยของวันที่16ด้วยนะสำคัญที่สุดนะแล้วก็อีกงานใหญ่หนึ่งก็คือเดือนกุมภาพันธ์2568นะเป็นงานใหญ่งานสัมมนาใหญ่นะอันนั้น99ท่านนะครับท่านก็ สามารถสำรองที่นั่งไปได้เลยนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ปี2568นะวันที่16กุมภาพันธ์นะท่านสามารถสำรองที่นั่งไปได้เลยนะครับนะสำรองที่นั่งไปก่อนและสบายใจได้นะครับตามนั้นนะ ส่วนคัมภีร์รวยก็ท่านสามารถเป็นเจ้าของได้นะ0642688100นะครับส่วนท่านใดที่สั่งจองไว้เกลียเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับกำลังเร่งอยู่นะครับกำลังเร่งอยู่บางอย่างบางเรื่องเราก็ต้องเอามาตรวจทานก่อนว่ามันถูกมันผิดแค่ไหนบางทีบางเรื่องบางราวทำไปแล้วมันผิดก็ต้องเอามาแก้ไขนิดหน่อยนะบางทีทำหนังสือนี่โอ้โหมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกันนะก็ค่อนยากๆอยู่เหมือนกันครับไม่ใช่ว่า เราทำเสร็จแล้วมันทำเสร็จแล้วมันไม่เสร็จสักทีหนึ่งอะบางทีมันผิดคำผิดบางทีมันเลขผิดมันอะไรพอผิดเลขล็อกหนึ่งมันก็จะผิดไปยาวเลยนะเพราะฉะนั้นเราต้องมาแก้ไขยาวอยู่นึงต้องขออภัยท่านด้วยที่สั่งมาช้านานแล้วนะช้านาน <laughs> ต้องขออภัยท่านด้วยส่วนหนึ่งนะต้องขออภัยท่านด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวผมเร่งให้เสร็จอยู่แล้วล่ะเดือนนี้เร่งให้เสร็จแน่นอนชัดเจนนะเอาว่าไปตามนั้นนะครับก็ว่าไปตามนั้นนะเอาวันนี้เดี๋ยว ว่าไปตามนั้นทีนี้เดี๋ยวผมขึ้นอันนี้มาให้ท่านก็วันนี้ที่จริงก็ มีวันจันทร์ด้วยนะที่จริงวันจันทร์เนี่ยผมก็อยากจะเอาเรื่องราวต่างๆเหล่านี้มาพูดให้ท่านฟังแต่ว่าเดี๋ยวผมขึ้นตรงนี้มาให้ท่านดูแล้วก็ท่านก็ดูไปแล้วก็ฟังผมไปแล้วกันเนาะท่านจะได้เห็นด้วยท่านจะได้เห็นนะดวงดาวตัวเลขด้วยวันนี้1กับ8เนี่ยเป็นดาวเจ้าฤกษ์อยู่นะเขาเรียกก็1กับ8ยังเป็นดาวเจ้าฤกษ์อยู่นะวันนี้1กับ8ยังเป็นดาวเจ้าฤกษ์ขึ้นให้ท่านเห็นไวๆนะท่านจะได้สบายใจเห็นตัวแรกแล้วสบายใจไงเห็นตัวเลขแล้วสบายใจ1กับ8ยังเป็นดาวเจ้าฤกษ์อยู่นะ1กับ8ยังเป็นดาวเจ้าฤกษ์อยู่เดี๋ยวผมขยับให้ท่านได้เห็นสายหวานนิดหนึ่งนะแล้วท่านดูตรงนี้7 4761นี่ก็สำคัญนะ TSW เนี่ยนะเดี๋ยวผมขยับมามันจะบังท่านไงนะ4761แต่ว่า ตัวนี้ท่านจะเห็นอยู่เมื่อกี้แต่ว่าเดี๋ยวท่านก็ย้อนกลับไปดูได้นะก็เลยย้อนกลับไปดูได้ย้อนไปย้อนมาดูได้นะครับย้อนไปย้อนมาดูได้เพราะไอ้ตรงนี้ผมจะบังท่านนิดหน่อยไงแต่มันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละพอขยับอันหนึ่งมันก็จะบังอันหนึ่ง4761นะ4761เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณนี้นะ4761นะครับตามนั้นนะ อันนี้ท่านเห็นไว้ก่อนนะครับให้ท่านเห็นไว้ก่อนแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องของดวงดาวที่ผมวิเคราะห์เจาะกันไปแล้วถ้าจัดตามระบบมีอะไร6กับ1ทำให้เราได้ตังค์ใช่ไหม1กับ8เป็นดาวเจ้าฤกษ์ก็เจอ1ครับเจอ1ก็ไม่มีอะไรนี่มี17นะ17เลยก็จัด17 817เต็มๆเลยจัด817เลยนะครับเนี่ยจัด817เลยตรงนี้ผมเป็น517นะที่จริงท่านจัด817ก็ได้517 817อย่างเงี้ยได้นะครับอันนี้ตัวเดียวกันนะ715 517อันเดียวกันนะแล้วก็ถ้า1กับ7ไม่มาก็เป็น69 60 65 860ตามนี้เพราะ1กับ6ทำให้เราได้ตังค์1กับ8เป็นดาวเจ้าฤกษ์ก็เจออยู่ที่1เจออยู่ที่1ก็17อ่ะ9 917 017ก็ได้นะครับ917 017ก็ได้ตามนั้นนะครับว่าไปตามนี้นะอ้าว อันนี้ท่านเห็นไปตรงนี้นะผมก็จะพูดในวันนี้วันจันทร์นะวันจันทร์ถ้าเราศึกษาจริงๆแล้ววันจันทร์เนี่ยเราจะเข้าใจ เราเข้าใจในเทพ เทพีของวันจันทร์ด้วยนะพอเราเข้าใจวันจันทร์เราจะเข้าใจเขาเราเข้าใจเขาแล้วเราก็จะให้เขานำโชคนำลาภให้เรา เพราะดาวจันทร์เนี่ยก็เรียกว่าถ้าเกิดว่าทางกรีกเนี่ยผมชอบใน ทานเทพตำนานทางกรีกนะแต่ไทยเราก็ถือว่า มันมีหลายตำนานหลายคัมภีร์นะที่จริงของไทยเราเนี่ยก็เรียกว่าเทพพระจันทร์เนี่ยเขาสร้างจากนางฟ้า15นางแล้วมาบดบนผงแล้วพรมด้วยน้ำมฤตก็เกิดเป็นเทพพระบุตรเทพบุตรนะเป็นเทพบุตรคือเทพพระจันทร์นะเป็นผู้ชายนะไม่ใช่เป็นผู้หญิงนะเป็นผู้ชายนะเป็นผู้หญิงไม่ใช่เป็นผู้ชายนะเป็นผู้หญิงนะเป็นผู้ชายนะถ้าตำนานทางเรื่องของมหาภารตะตำนานของทางนี้เขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะเป็นเทพลักษณะอย่างนี้เห็นไหม ก็คือศึกษาเรียนรู้กันได้ในทางโหราศาสตร์ก็ศึกษาเรียนรู้กันได้แบบนั้นแต่ว่าทางกรีกเนี่ยเขาคือเป็นเทพีเลยนะเป็นเทพีอาร์ทิมิสเลยเป็นน้องของดาวจันทร์นะเป็นน้องโจจันทร์เป็นลูกฝาแฝดระหว่างอพอลโลและอาร์ทิมิสเนี่ยที่เกิดนางเลโตที่เป็นลูกของซูสด้วยนะก็เรียกว่าเป็นลูกเมียน้อยอ่ะนะเป็นลูกเมียน้อยแต่ก่อนที่จะเกิดมาได้นี่โอ้โหก็พอๆกันนะเพราะว่าเป็นฝาแฝดนะเป็นฝาแฝดมานางพระนางเลโต้นี่ซึ่งเป็นซูสมาแอบได้เสียเนี่ยแล้วก็นางเฮลารู้เนี่ยก็โอ้โหตามล่าตามผานตามล้างตามผานตามล้างตามผานตามจนไม่มีที่จะอยู่ครับแล้วก็ในขณะที่นางท้องอยู่เนี่ยก็โอ้โหตามล้างตามผานจนคลอดไม่ได้ครับจนในที่สุดไป ที่ ไปหาเทพเนปจูนเนปจูนก็ ถือว่าเนปจูนถือว่าเป็น โพไซดอนนะฮะเทพโพไซดอนอ่ะเป็นเทพแห่งเจ้าทะเลก็เห็นสงสารก็เลยเป็นเนรมิตเกาะหนึ่งขึ้นมาเพื่อให้ไปคลอดตรงนั้นเองนะถือว่าเป็นการคลอดที่ลำบากแล้วก็โดนล่าอยู่ตลอดระยะเวลานะพระนางเลโต้เนี่ยนะพระนางเลโต้เป็นเทพีเหมือนกันนะพระนางเลโต้เนี่ยเขาเรียกว่าโดนล่าโดนนางเฮลาล่าตลอดนะพระมเหสีหลวงเนี่ย <laughs> ล่าตลอดเลยก็เลยโอ้โหจนในที่สุดแล้วเกิดมาพอนี้ก็เกิดมาเป็นอาทิมิตคือคู่แฝดไงอาทิมิตก็คือมีพลังมีอำนาจในการที่จะ คุมเวลากลางคืนโดยเทพซุดก็คือให้อำนาจในลากพระจันทร์มีหน้าที่ในการที่จะทำหน้าที่คือให้ส่องแสงสว่างระหว่างกลางคืนก็เรียกว่าเป็นเทพที่นายพรานทั้งหลายเนี่ยเคารพนับถือนะเพราะถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของนายพรานที่จริงนางจันทร์เนี่ยถือว่าเป็นคนที่อ่อนหวานนุ่มนวลเป็นคนที่สวยงามมากแต่ว่าแฝงไปด้วยความแข็งแกร่งคือชอบเป็นพรานนะชอบอะไรที่ห้าวๆนิดหน่อยเป็นพรานล่าสัตว์แต่จริงแล้ว ทั้งหลายทั้งปวงนี่จะเป็นคนที่อนุรักษ์สัตว์มากกว่านะคือเป็นคนที่ปกป้องมากกว่าคือชอบล่าแต่เป็นคนที่ปกป้องไม่ได้ทำลายนะล่าเฉยล่าเพื่อเอาความเป็นนิสัยชอบชอบล่าสัตว์แต่ไม่ได้ว่าไปยิงไปฆ่านะล่าไปล่าไปล่าไปล่าให้สัตว์มันวิ่งหนีเสร็จแล้วก็มีความสนุกสนานเฮฮากันไปตามนั้นประเภทลักษณะอย่างนี้แต่ความโหดร้ายทารุณนางเฮลานี่ถือว่าร้ายมากนะถือว่าร้ายมากถือว่าร้ายจริงๆนะเวลาอารมณ์ร้อนนี่โอ้เหมือนผู้หญิงเอาใจยากนะเป็นไงล่ะตอนรักกันก็โอ้ยเอาไป70 กว่าล้านไปก่อนพอมีเรื่องเวลาเอาติดคุกเลยอ่ะเห็นไหมมันไม่ใช่ธรรมดานะอารมณ์ของผู้หญิงเนี่ย <laughs> เห็นไหมล่ะเหมือนกันเป๊ะเลยเหมือนกันนี่แหละอาร์ทิมิสนี่แหละเหมือนกัน นะพระนางก็อารมณ์ดีก็อารมณ์ดีเลยนะแต่ว่าเวลาอารมณ์ร้ายนี่โอ้โหแบบคนที่สังหารคนแบบโหดเหี้ยมมากนะโหดเหี้ยมมากนะเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าพระจันทร์เนี่ยจะมีสองภาคอารมณ์ไงคือภาคแห่งเดือนหงายใช่ไหมเดือนหงายก็คือเขาเรียกว่าพระจันทร์เต็มดวงก็จะมีแสงสว่างนวลคนก็จะมาชอบส่วนเดือนมืดก็จะเป็นความมืดมิดแล้วก็เป็นอันตรายความโมโหร้ายก็อยู่ในลักษณะของดาวจันทร์นี่แหละนะก็ว่าไปตามนั้นนะนี่คือในลักษณะถ้าเข้าใจตรงนี้นะเมื่อไหร่อาจารย์ดูอารมณ์ดีเมื่อไหร่จันทร์อารมณ์ร้ายเนี่ยท่านต้องเข้าใจเขาตรงนี้แล้วท่านจะได้มีโชคมีลาภจากดวงจันทร์นะใช่ไหมดวงจันทร์นะอันนี้ถือว่าสำคัญนะแล้วก็เรื่องที่ไม่ได้ถือว่าเป็นเทพที่สวยงามมากนะแล้วก็ถือว่าเป็นคนที่มีอำนาจมีพลังในยามกลางคืนนะอันนี้คือเรียกว่าพระซูสเนี่ยให้อำนาจในทางนี้แต่มีตำนานเยอะแยะเลยเดี๋ยววันหลังเอามาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะวันนี้มันมีลาวด้วยนะผมก็เลยเล่าได้ประมาณนี้แหละให้ท่านเข้าใจแต่ว่าท่านต้องรู้ด้วยว่าเอ๊ะวันนี้วันจันทร์อะไรจะมาคู่กันนะท่านต้องดูดาวกลุ่มดาวด้วยดาวจันทร์จะเกี่ยวพันกับอะไรครับก็คือพ่อก็คือพฤหัสเนี่ยจูปิเตอร์หรือว่าซูสใช่ไหมแล้วก็พี่ชายที่รักกันมากนะรักน้องสาวมากนะอาทิตย์เนี่ยอพอลโลเนี่ยคือหนึ่ง เห็นไหมครับแล้วก็จะมีเพื่อนเป็นก็เรียกว่าเป็นเทพีเหมือนกันมีเพื่อนแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีบริวารเป็นนางไม้ที่สวยงามมากเหมือนกันใครที่อยู่กับดาวจันทร์เนี่ยดาวจันทร์นี่ถือว่าเป็น ดาวจันทร์นี่ถือว่าเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าพอตอนที่นางจะเกิดมานางเห็นความลำบากของมารดาไงใช่ไหมเห็นความลำบากของมารดาที่พอคลอดออกมาแล้วต้องหนีหัวซุกหัวซุนเพราะความเป็นภรรยาเพราะความเป็นมีมาเป็นเมียซูสเนี่ยแล้วก็นางเฮลาก็โอ้โหหึงหวงมากก็ต้องหนีหัวซุกหัวซนนางเห็นความทุกข์ยากในการมีสามีมีคู่นางก็เลยขออธิษฐานจิตกับซูสว่าจะไม่ขอแต่งงานคือขอเป็นสาวพรหมจรรย์นะขอเป็นสาวพรหมจรรย์แม้ว่าใครจะต้องการนางแต่ไม่เมียงมองใครเลยนะแต่ด้วยนิสัยก็ยังว่านะผู้หญิงผู้ชายก็ต้องมีแอบชอบกันบ้างอะไรเงี้ยโดยลักษณะเงี้ยแต่ด้วยอันนี้ก็คือสัจจะแล้วคือตั้งสัจจะไว้จะไม่ขอแต่งงานเนี่ย ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเหมือนกันนะก็คือนางก็ไปมีเพื่อนสนิทอ่ะเขาเรียกว่าเพื่อนสนิทนะคือตามนิสัยของผู้หญิงนะมีเพื่อนสนิท ก็เป็นเพื่อนสนิทก็สนิทสนมกันนะเป็นไม้พานเหมือนกันนะอันนี้ก็พานหนุ่มชอบล่าเนื้อหน้าตาดีนะ หน้าตาดีแล้วก็เป็นพานเป็นชอบพอกันแต่อยู่จนคนมันอยู่ใกล้ชิดกันนะจนนางนี่เกิดเขาเรียกว่าเกิดแบบคืออยากจะสละพรหมจรรย์ตัวเองอ่ะคือที่ตั้งสัจจะอธิษฐานไว้บางทีก็ลืมเพราะความชอบหลงไหลในพานหนุ่มที่มีร่างกายกำยำแล้วก็หน้าตาดีสง่างามแล้วก็เป็นเพื่อนกันด้วยนะก็เกิดจากความหลงไหลอยากจะคิดสละโสดด้วยนะแต่พระอาทิตย์ทราบในความคิดของนางตรงนี้ไงก็กลัวว่านางจะไปเสียสัจจะที่ไปเคยสาบานไว้กับแม่น้ำตรงนี้ใครไปสาบานไว้แล้วไม่ได้นะอันตรายนะใครสาบานพูดแล้วน้ำจะไหลเข้าปากตายอย่างเดียวเลยนะไม่มีอะไรอันตรายมากเพราะนั้นไปสาบานไว้ตรงนี้แล้วไงไปสาบานแล้วขอเป็นสาวพรหมจรรย์ไม่ขอแต่งงานเนี่ยก็กลัวลูกน้องสาวของตัวเองจะผิดคำสาบานนะรักมากนะพานนี่ก็ถือเลข3นะพานนี่เลข3นะพานนี่เลข3นะครับเพราะนั้นก็คือถือว่ารักนั่นแหละก็ถือว่านางก็รักนั่นแหละแต่ยอมที่จะ ผิดคำสัจจะนั่นแหละแต่พระอาทิตย์รู้ไงกลัวน้องสาวตัวเองจะไปผิดคำสัจจะก็เลยล่อของนายพรานตรงเนี้ยที่เป็นเพื่อนน้องสาวเนี่ยให้ลงทะเลไปที่เกาะพอลงทะเลไปที่เกาะก็เดินไปเรื่อยๆพอไปที่เกาะหนึ่งก็ตัวใหญ่ใช่ไหมพอไปไกลมองไกลๆปุ๊บมาไปเห็นแต่หัวไงพอเห็นแต่หัวปุ๊บก็คิดว่าเป็นเกาะแล้วก็ พระอาทิตย์กับอาทิมิตนี่ก็ชวนน้องสาวออกมาบอกว่ามาแข่งขันยิงธนูกันใครจะยิงธนูทะเลาะเกาะตรงนั้นได้เนี่ยถือว่าชนะพระอาทิตย์ก็ล่อลวงนางนางก็มาปุ๊บก็ยิงธนูไปก็ไปเดินแต่ก็มันเป็นไม่ใช่เป็นเกาะครับกลายเป็นหัวของเพื่อนสนิทนะเขาเรียกเพื่อนสนิท เพื่อนสนิทโอไอคอนอ่ะโอไอรอนโอไอรอนอะไรสักอย่างชื่ออย่างเงี้ยครับนะ ก็โดนหัวทะลุตายเลยพอตายปุ๊บมานางก็รู้ว่าโอ้โหเสียใจมากเพราะเอาลูกศรตัวเองไปฆ่าเพื่อนนะก็เลยเสียใจมากๆเลยทำให้ ก็เลยเอา ศพของเพื่อนสนิทมาแล้วก็ อธิษฐานจิตสาปให้ขึ้นไปเป็นดาวเขาเรียกเป็นดาวในพานมีดาวในพานนะมีดาวในพานกับสุนัขคู่ใจ อาติอุสอะไรสุนัขคู่ใจอาติอุสเนี่ยขึ้นไปเป็นนายพรานกับหมาป่าท่านดูดาวในพานเห็นไหมมีตำนานดาวในพานนะจะมีดาวในพานอยู่ก็มีหมาป่าไปด้วยกันเห็นไหมท่านจะดูตรงนี้นี่แหละก็คือเป็นโอไอคอนคือเป็นเพื่อนสนิทของอาทิมิตนี่แหละครับที่โดนอาทิมิตโดนลูกศรอาทิมิตตายแล้วก็นางก็ให้ขึ้นไปเป็นดาวเพื่อนางจะได้มองอยู่ใกล้ๆนางตลอดเวลาเดือนกับดาวไงครับใช่ไหมจะได้อยู่ใกล้นางตลอดเวลาไม่ได้ห่างเหินไปไหนไงอันนี้คือเป็นตำนานอย่างหนึ่งแล้วก็มีตำดาวหมีด้วยนะมีดาวหมีด้วยหลังจากที่ดาวหมีนี่มาจากอะไรโอ้ยมันมีตำนานเยอะแยะนะแล้วก็สร้างดาวนู่นสร้างดาวนี่มานี่เป็นตำนานนะอ้าวตอนตามนี้นะอ้าววันนี้วันจันทร์นะวันนี้วันจันทร์นี่คือตามลักษณะนี้นะ1กับ6ทำให้เราได้ตังค์แล้วก็1กับ8เป็นดาวเจ้าฤกษ์ก็จัดไปตามนี้นะก็เจอ1อะครับก็ไม่มีอะไร1 7ถ้า6ไม่มาก็1 7 6มาท่านจะเอา6ไปทำอะไรก็ได้นะแต่ผมจัดไว้นี่6 9 6 0 6 5นะตามนี้นะแล้วก็สายหวานก็ตามนี้เลยก็จัดไปตามนี้เจอ1เจอ8ด้วยมันเจอ1เจอ8ด้วยนะเจอ1เจอ8ด้วยตามนี้อ้าวอันนี้ก็ว่าไปตามนี้นะก็วิเคราะห์ตามนี้เอาไปดูสาย relate นิดหน่อยนะสาย relate นิดหน่อยนี่ท่านเห็นเลยนะท่านก็มองเห็นแล้วล่ะเห็นตัวเลขแล้วผมไม่ได้อธิบายอะไรมากหรอก นะก็อันนี้ก็ relate ในวันนี้เจอ1กับ6ครับเนี่ยเจอ1กับ6ครับมันก็เจอ6ด้วย LD เจอ6ด้วยก็เน้น6อะครับถ้าเน้น6 6มาก็ไม่มีอะไร6 1 6 0 6 5ถ้าตามนี้เลยหรือ6 9 6 6 5 6 0ที่ผมวางไว้แล้วเมื่อกี้ก็เหมือนกันครับก็เหมือนกันนะอันนี้เหมือนกันนะอ้าวตามนั้นนะใครอยากจะเข้าไปฟังลึกซึ้งแบ่งกลุ่มดาวสายดาวให้ได้ตามรอบตามข้อตามอะไรต่างๆนานาก็ไปติดตามได้ทางExclusive Channel นะไปลาวเลยแล้วกันนะไปลาวเลยครับเนี่ยไปสาย relate ลาวเลยนะไปสาย relate ลาว relate ลาวก็เจอ1กับ6เหมือนกันนะเจอ1กับ6เหมือนกันก็มี4 6 9นะผมว่าก็6 9ก็ใส่ไว้ได้4เป็น VR ด้วยนะ4เป็น VR ตัวเดียวด้วยนะ4เป็น VR ไม่ได้4 6ไหมล่ะ4 6 4 9ไหมล่ะ4 1ก็ได้นะตามนี้นะอันนี้เป็นสาย relate นะสาย relate ของเรานะไปดูสายวิเคราะห์เจาะจัตระบบของเราก็จะคล้ายๆกับฮานอยเลยครับสายวิเคราะห์เจาะตระบบของเราแต่เราเจอ2กับ8เป็นดาวเจ้าฤกษ์นะ 2 กับ 8 เป็นดาวเจ้าฤกษ์นะครับของลาวนี่เราเจอ2กับ8แต่ของฮานอยเราเจอ1กับ8เป็นดาวเจ้าฤกษ์แต่ถ้าของลาวนี่เราเจอ2กับ8ใช่ไหม2กับ8เป็นดาวเจ้าฤกษ์ครับเจอ2กับ8เป็นดาวเจ้าฤกษ์ถ้าลาวนี่เราเจอ2กับ8เป็นดาวเจ้าฤกษ์เจอ2กับ8เป็นดาวเจ้าฤกษ์ตัวนี้เจอ2กับ8ด้วยนะเยอะด้วยสายว่างก็เยอะด้วยครับเนี่ยมี959นะไอ้ที่แขนผมบังอยู่นี่คือ79นะครับตามนั้นแล้วอย่าลืม4761ด้วยนะ งานนี่เหมือนกันครับถ้า7มาก็17ถ้า7ไม่มาก็69 60 65นะถ้าก็4มาใส่นะ4เป็น VR อยู่นะ49ก็ได้นะครับจัด49ไปเลยก็ได้นะครับ49ไปเลยก็ได้48 49อย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะ8กับ2เป็นดาวเจ้าฤกษ์42 48นี่ก็ได้เพราะ8กับ2เป็นดาวเจ้าฤกษ์นะ4เป็น VR 4เป็น VR แล้วก็4เป็น AR ด้วย AR ด้วย VR ด้วยนะ4ก็แรงนะผมว่าก็4ก็แรงนะดูซิมนิดหนึ่งนะดูซิมนิดหนึ่งอันนี้ตามนี้นะตามนี้นะอันนี้อาจจะมาฮานอยก่อนได้นะ69 17 60 65เนี่ยอาจจะมาฮานอยก่อนได้นะถ้าไม่มาฮานอยท่านก็จัดไปที่ลาวนะและดูเบสด้วยนะดูเบสด้วยถ้าอยากเราดูเบสมีอะไรท่านก็ Channel นะ Executive Channel นะครับอ่ะไปดูตรงนี้เลยครับไปดูสูตรลาวสูตรลาวครับสูตรลาวนี่สำคัญมากนะสูตรลาวนี่สำคัญมากเดี๋ยวผมหลบผมนิดหน่อยท่านจะได้เห็นสูตรลาวสูตรลาวนี่ถือว่ามีความสำคัญมากแล้วก็แน่นอนมากนะสูตรลาวเนี่ยซิมลาววันนี้ผมน่าจะโทรได้อยู่นะโทรได้วันนี้ไม่มีปัญหาแล้วเครื่องขึ้นไม่ เสียงไม่มีครับเดี๋ยวผมขยับเสียงนิดหน่อยเพราะเสียงมันหายนะครับอ้าวเสียงอาจจะแปลกๆไปนิดหนึ่งนะครับอ้าว นะมาตรงนี้2109นะนี่คือซิมลาวนะต้องมีนะต้องมีในลาวทีนี้มันเจอ9ครับเนี่ยมันเจอ9นะตรงนี้มันเจอ9ครับผมเนี่ยมันเจอ9เจอ9ก็มีแล้วก็7กับ6ไง ก็มีแค่97กับ6ครับเนี่ยถ้าเจอ9ก็มีแค่97กับ6นะสูตรนะมีแค่97กับ6ถ้า9ไม่มาครับก็มี8กับ4 8กับ4ก็มี82 81 80 42 41 40ถ้ายึดเอา4 VR ก็มีตามนี้ครับ42 41 40ถ้า9 7กับ6มายิง นะ7กับ6มายิงก็ได้3ตัวนะ7กับ6มายิงนะยึด4ถ้ายึด4 4 2 4 1 4 0ก็7 4 2 7 4 1 7 4 0 6 4 2 6 4 1 6 4 0อยู่ที่ประมาณนี้นะครับเพราะว่าถ้าเรายึดเอา4 4เป็น VR ไง4เป็น VR นะครับ4เป็น VR ตัวหายคือ6ด้วยนะตัวหายคือ6คือ2ด้วยนะจัด2 6ก่อนได้นะ2 6ก็โอเคนะ2 6 4 1 2 6 4 2เนี่ยนะ2 6 4 1 2 6 4 2เนี่ยจัดไปได้นะครับจัดไปได้ตามนี้นี่คือสูตรลาวนะสูตรลาวนะครับตามนั้นว่าไปตามนี้นะครับตั้งก็เอาไปพิจารณาดูนะสูตรลาวนะอ้าวผมว่ามาตามนี้ในเรื่องของ Executive Channel นะท่านใดที่อยากจะเข้าไปติดตามก็ สนับสนุนช่องรายการได้ที่ธนาคารออมสิน 020 080 322 4 6 และท่านก็แจ้งอีเมลท่านไปที่ไลน์ผมไลน์ก็ add ไลน์เป็นบ้านมาดู198นะครับหรือแต่โทรศัพท์ไปก็ได้ 064 268 810นะครับตามนั้นว่าตามนี้นะครับอ่ะวันนี้มาแบบสบายๆหน่อยนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่ใจเราด้วยนะส่วนหนึ่งนะถ้าใจเราเป็นใหญ่ใจเราเป็นนายใจเราเป็นหัวหน้าก็จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้นะถ้าเราเชื่อมั่นในแนวทางไม่เก้กังลังเลสงสัยตัดสินใจทันทีไม่ดีเราคิดพูดดีต่อกันอย่างมั่นคงแล้วก็เรียกว่าดีความรู้เยี่ยมวิธีมีสำคัญแบ่งปันความคิด อันนี้มันก็จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้นะแต่การฟังผมก็ต้องฟังคิดติดตามพยายามทำความเข้าใจแล้วก็ไปถึงที่สุดวันที่16พฤศจิกายนไปจิบกาแฟแชร์ความรวยกันนะครับขอทุกท่านไปนะครับก็ไปเลยนะครับขอให้มีอะไรดีๆไปด้วยกันนั่นแหละครับแล้วก็ว่าด้วยกันไปด้วยกันไปจิบร้านด้วยกันนะครับว่าตามนี้นะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ